สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เพิ่งจะจัดงานวันเกิดให้ บุตรสาวอาต้อยเศรษฐา โพสต์แล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าที่วงการบันเทิง ต้องสูญเสียนักแสดงอาวุโสมากฝีมือไปอีกคน หลังจากอาต้อยเศรษฐา ศิระฉายา ได้เสียชีวิตจากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี หลังจากที่ต้องกลับไปรักษาตัวเข้าออกโรงพยาบาลอยู่หลายครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้อาต้อยทานอาหารไม่ค่อยได้ จนสุดท้ายต้องจากไปในที่สุด เมื่อในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านลูกสาว อีฟพุทธิดา ก็ได้โพสต์ภาพท้องฟ้าและเขียนแคปชั่นว่า สี่จุดสี่สอง ซึ่งก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจอย่างมากมาย และเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน หกสี่ พบว่าครอบครัวเพิ่งจะจัดงานวันเกิดให้อาต้อยในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ทีมงานสยามนิวขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวศิระฉายา มาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ